นุนผมนี่
ถ้าแม่นก็รอบนอกบ่สาบทางในมันก็แม่นยังมีแผงเสริมอีก
เสี่ยงต่อการโดน เตะ เดี๋ยวผมต้องหาอะไรมากั้นไว้หน่อย
เสี่ยงเสี่ยงใช่ไหม โอ้ขาตั้งอาจารย์นี่มันไลฟ์สดได้เลยนี่ครับ
ไลฟ์สดเลย
ไลฟ์สดเลยเนาะ
หมอนออกไปในหมดแล้วช่างเลย
โอเคเนาะ
ว่าเข้ามาเลยจ้ะ มันสิพ่ออยู่บ่ล่ะแผงอื่นนี่มันได้จะพ่อเศร้าถังอยู่บ่
ได้เพราะมันได้สองกะละมังกันละยังไง
แผงที่ว่ายางรอบบ้านนี่สวยเลย
ได้สองกะละมัง
ได้บ่มื่นใช่ไหม
ขนาด
สองกะละมังกันละ
เอาส่วนเข้าไปบ่เข้มบ่
มองด้านข้างนี่สวยใหญ่เลย
สองกะละมัง
ที่มันทางตรง
ทางตรงเนาะ
อย่างน้อยๆก็ทางตรง
มองนี่สวย
ฝนตกมาได้ก็ละลายพอดี
ตามีผายาง
เดี๋ยวผมขอ
พยายามไปยัง
ผายางมัดจากหันลงมานี่
บ่ถ้ามือถ้าอากาศพอดีพ่อใหญ่กับภาษาข้างในเลย
กั้นตรงนี้หน่อยช่าง เดี๋ยวต้น
มืออื่นเอาผายางมานำ
บ่ต้องมีพยงพยางหรอก
ขนุนผมจะไปซะก่อน
อยากได้สองแผงนี่นะมันสิแล้วหรือจะไปทางในมันจะกว่าทั้งหมด
กั้นมันไว้หน่อย
เป็นอะไรฉาบไหนก็คือเก่าหั่นล่ะที่อันหัวหน้าแต่ว่าสำคัญคือดินฟ้าอากาศก่อน
หนึ่งสองสาม สาม สี่ห้า
สามมือจะว่าห่วย
สี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกมันหกแผงตัวพอนี่
หกแผงนั่นแหละสองมือมันบ่แล้วแล้วมือมันก็ยังได้บ่ฟังข้างนอกนั่น
หกแผงกันใต้พ่อนี่ก็จบเลยครับ
พ่อเราก็สิสั่งมาให้ตัวบ่พ่อเฮาก็ไปขุดเอาใส่น้ำไหลอยู่ค่ำมันสิมา
ลูกพี่เราให้กำลังใจอยู่บ่พ่อซื้อเองเด้อปูนเราให้กำลังใจอยู่
โอ้ พ่อซื้อเอง
ก็คงยักอยู่ว่ามีแต่เสียเพียงว่าอาจารย์
ตอกกันยังกันบางมีนี่บ่
ผมขอกันไว้หน่อยช่างเอ้ย อยากกินลูกมันอยู่
กันมามีนี่บ่
เออ
โอ้ยมันเป็นมามีฝาย
<laughs> ไม่รู้มันจะโตหรือเปล่าเดี๋ยวดูท่าทางมัน
ถ้ามามีหนังนี่มันจะในมันจะบ่ ถอดยอด อันนี้ไม่ยังอยู่ในบ่มีมันอยู่ในมันแตกนอแล้ว
แตกนอนมันบอก
อืม
แสดงเป็นมามีฝ่ายแต่มามีหนังมันจะในเกลี้ยง
โอ้ถ้าเราเอาไปซุปนี่อร่อยนะ
โอ้ยไปโดน
เอาไปซุปผมมีไฟก็มีแต่ซุปอย่างเดียว
ซุปแล้วมันจะอร่อยเป็นพิเศษพันนี้นะสำหรับพันนี้เลย
โอ้กูบอกให้ล่าง
ผม
พ่อหน้ามึงก็บ่ล่างนะผมว่าทำเหม็นเลย
กินสุกอย่างเดียวอ่ะ
โอ้อาจารย์เก่งเกษตรนี่
ล่างแล้วมึงก็มากวงอย่างที่กูบอกบัว มึงก็บ่ไปตากไว้ตายแล้วตาย
อาจารย์เนี่ยเห็นเลยเห็นว่าอาจารย์นี่มีความสามารถครับ
เพราะว่ามันกินไปหลายลูกแล้วแถวแถวเนี้ยมันลูกใหญ่ไงอยู่ข้างล่างเนี่ยมันจะลูกใหญ่ ก็เลยต้องอนุรักษ์มันไว้หน่อย
อาจารย์เก่ง เก่งเกษตร เก่งทุกอย่าง
เพราะถ้าเราเดินเตะมันบ่อยๆนะมันไม่โต
อ้าวครับผม ป้องกันไว้มันกระทบไปเรื่อย
เออ
ซักแล้วมึงก็พลาดไปไง ฟองน้ำไปแช่หน้าปูนมันก็แข็งตัว บัวเอ้ยไอ้บัว เย็บเประบอลอะไรตัวมีอะไรข้างใน
เรียบร้อย
สบงสบัน
ไม่มีปัญหา
แบกเขาระบบไปแอบเขาเนี่ยห้าผลศาสตร์
อ้าวเก็บของวันนี้พอ
สวันเอาไว้ใส่
ทางในห้องระบัวเอาเขามา
ไปเบิ่งดู
แบกเขามาทางในห้าผลศาสตร์
ไปดูสิ
ไว้ในห้องน้ำก็ได้ไหม
เอาไว้เครื่องใช้ไฟฟ้าดัด
ห้าผลศาสตร์มันมามันยากอารมณ์มันแรง
สาดอยู่แล้วแหละ
ขอบคุณพ่อใหญ่หลายๆอยู่หอดคำกูมือ
สาดอยู่แล้วแหละ
เออ
นี่ให้กูรู้ซ้ำไหนฉันบอกนี่ละมืออื่นกูสิจัดให้
โอ้ยพ่อจำนี่ก็เกรงใจพ่อแห้งแล้วบ่กล้าเว้า
เดี๋ยวเว้นเนี่ยเราก็
กินอยู่บ่ก้อยมะนาวนี่
พอฉาบเสร็จแล้วก็เว้นพักสักหน่อยก็ได้แล้วก็มาลุย
กินไหมก้อยมะนาวนี่
แล้ว
เทฟุตบาท
กินมะนาว
อ๋อเทฟุตบาทต่อก่อนใช่ไหม
โอ้ยมันพักก็ได้อาจารย์ถ้าบ่แล้วมันพักบ่เป็นหรอก
ส่วนสุขภัณฑ์นี่ สุขภัณฑ์นี่อาจารย์ซื้อมาเตรียมไว้ใช่ไหมล่ะ
อ่า เออ
สุขภัณฑ์ซื้อมาเตรียมไว้แล้วก็ห่อเอาผ้าห่อ